มาดูคันนี้ครับโอ้โหไม่ใช่ไซโลเหรอ โอ้ไม่โลครับทุกคนแต่ใหญ่ โอ้ดิ้นซะน่ากลัวเลยครับ ไปรับไปส่งไปรับเมียแค่ไม่ถึง20 นาทีครับ โอ้โหใหญ่แล้วทุกคนโอ้ดูดิครับ ดูครับ โอ้ยตัวกันหน่อย โอ้โห สวัสดี FC อเมบองบูทุกท่านนะครับผจญภัยบ้านนอกพามาใส่เบ็ด เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าวันนี้ผมมี เหยื่อชนิดพิเศษนะครับทุกคนเป็นเหยื่อที่ผมใฝ่ฝันที่จะใส่มานานแล้วเพิ่งจะรู้จักนี่แหละนะครับเพราะว่า พอเริ่มมาทำ YouTube เนี่ยก็เริ่มรู้สึกค้นหานะครับ วิธีการต่างๆในการปักเบ็ดนะครับ ว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเหยื่อนี้ครับทุกคนผมใส่ถุงไว้ เหยื่อลิ้นหมาหรือว่าเหยื่อทากนั่นเองครับ เขาเรียกว่าอะไรปิงบก หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าลิ้นหมานี่คือผม search หาใน Google ใน YouTube ก็คือเจอนะครับก็ ไปดูวิธีเขาใส่มาแต่ว่า ลืมดูให้ละเอียดทุกคน ผมก็จับมาแล้วก็ดู ตัวใหญ่ก็ไม่มีแล้วนี่ครับ มันจะโฟกัสไหมตัวใหญ่ไม่มีแล้วนะทุกคน คำเตือนอันนี้คือผมจับมาเมื่อ2 วันที่แล้วใส่แช่ตู้เย็น ยังไม่ตายนะทุกคน <laughs> แต่ไม่ได้แช่ช่องฟิตนะแช่ช่องผักนะครับเพราะว่ากลัวแช่ช่องฟิตเดี๋ยวแม่ไปเห็นแล้วแม่เอาโยนทิ้งแม่ไม่รู้ว่าอะไร เนี่ยฮะยังไม่ตายดีนะทุกคนบางตัวยังกระดึบกระดึบเดินได้อยู่ เนี่ยตัวนี้ยังขยับได้อยู่ครับโอเคก็ เนี่ยครับตัวใหญ่ผมใส่ไปแล้วไงทุกคนผมลืมดู ตอนหามานี่ก็คือเพื่อนแนะนำมานะไอ้เพื่อนบอกพิกัดมานะครับผมพอดีเขาไปรับจ็อบทาสีที่บ้าน พอดีเขาไปรับจ็อบทาสีที่โรงเรียนนะครับเขาไปเจอมาเขา โทรบอกผมผมก็เลยไปจับมานี่คนเพิ่งใส่ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เพิ่งรู้จักเห็นเป็นตัวเป็นตนจริงๆก็ตัวนี้ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นแบบไหน ผมก็ไม่เคยใส่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าใส่ถูกไหมอะไรไหม ใส่ติดดินบ้างไม่ติดดินบ้างทุกคน เกี่ยวไม่ถูกหรือเปล่าเนี่ยผมเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้ย ดูหน้าผมไว้นะครับผมจะเกี่ยวให้ดูปั๊บอย่างเงี้ยครับ ประมาณเหมือนไส้เดือนนะทุกคน นี่ฮะเหมือนไส้เดือน เห็นดินหมาใส่ไป2 ตัวไป เหยื่อใกล้หมดแล้วครับ เดี๋ยวที่เหลือจะใส่เหยื่อเขียด ก็มาดูนะครับว่าปลาจะกินดีไหมถ้าเกิด ไม่ work ก็ใส่ ถ้าไม่ work ก็ใส่เหยื่อ เขียดนะครับผมเตรียมเหยื่อเขียดมาอยู่ นี่จับมาเมื่อคืน นี่ครับ โอเคทุกคนไปใส่เลย ขอให้มันหมาน <laughs> ใส่ไปเลย นี่ครับ ผมมาหมายที่หมายคลิปที่แล้วครับผมมาหมายนี่แหละแต่ว่าใส่ขึ้นมาข้างบนวันนี้ก็มากับพี่ผู้ด้วยนะครับ เฮ้ยพี่ข้างบ้านนะครับเขา นั่นแรกก็มาชวนแกมาใส่นะครับแกจะใส่ไปฝั่งนู้นผมก็ใส่มาฝั่งนี้ขึ้นมาข้างบนอีก นะครับนะ เปิดคลิปมันจะสั้นๆหน่อยนะคนก็ใส่ให้ดูประมาณนี้นะครับที่เกี่ยวผมก็ไม่ชำนาญนะ ว่า เวลาผมถ่ายคลิปมันจะเร่งรีบมากเลยคือผมมีลูก ผมทำอะไรต้องเร่งเข้าไว้ต้องเร็วเข้าไว้นะครับมันต้องกระชับเวลาให้เร็วที่สุดงั้น วิดีโอมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ต้อง ขออภัยทุกคนด้วยนะครับขออภัยจริงๆเอาไว้ <laughs> เอาไว้อะไรลงตัวกว่านี้เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายทำให้มันดีอะไรกว่านี้นะฮะตอนนี้ก็ขออนุญาตใส่เบรกก่อน พอเย็นแล้วเหลืออีกประมาณ2 4 6 8 10 12 12คันทุกคน นะครับขออนุญาตใส่ไปก่อน นะฮะเดี๋ยวเจอกัน ตอนดึกเดี๋ยวผมมาดูด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าช็อตตอนคืนอ่ะมันจะหมานไหมผมดูใน YouTube นี่คือโอ้โหช่องดังๆนี่ก็ติดตัวเบลเลอร์เท่าแขนเนี่ย ลุ้นทุกคนนะครับว่าจะเป็นยังไง ปูคงไม่กินหรอกมั้ง <laughs> ลุ้นก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าว่าไม่เคยใส่นะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปใส่เหยื่อเขียดก่อนนะครับเหลืออีก12คันโอ้ยมดแดงก็หลายๆ โอเคคุณ เวลาแป๊บนึงครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันตอนดึกอีกแล้วนะครับตามสัญญาครับ ก็มาดูมาเปลี่ยนเหยื่อนะทุกคน เหยื่อนี่ไม่หมานเลยทุกคนเหยื่ออะไรนะลิ้นหมาครับปูกินหมดเลยปลาไม่ติดเลยสักตัวครับ แล้วก็มาเจอคันนี้ นี่ทุกคนโอ้ เบ็ดครับเบ็ดโค้งเลยครับ โอ้ปลาไซส์ไหน อะไรติดวะ โอ้ ขออภัยฮะ มือเดียวครับเดี๋ยวดึงยาวกัน โอ้เห็นไหมครับ เห็นตัวไหมนี่โอ้ใหญ่อยู่ทุกคน โอ้ไหลขีดอยู่ โอ้กระหนูจะเมียปลา นี่ โผล่ร่างมาแล้วครับ โอ้เดี๋ยวหลุดทุลักทุเลหน่อยทุกคน มือเดียวครับโอ้โห นี่ฮะ ไซส์ใหญ่มาแล้วครับโอ้หมานที่เหยื่อเขียดครับอันนี้เหยื่อเขียดนะฮะ ไม่ใช่เหยื่อ ลิ้นหมานะครับ เหยื่อเขียด โอเคครับทุกคน เก็บปลาก่อนครับ โอเคครับทุกคน มาดูคันนี้ครับโอ้โหไม่ใช่ไซโลเหรอ โอ้ไม่โลครับทุกคนแต่ใหญ่ โอ้ดิ้นซะน่ากลัวเลยครับ โอ้ใหญ่แล้วทุกคน โอ้ใหญ่พอๆเลย โอ้สองแต้มครับ ผมได้ยินเสียงปลาตีอยู่นะว่า เอ๊ะมันตีอยู่ตรงไหนเนาะ ดูมาดูเนี่ยโอ้โห ทางก็เดินลำบากทุกคนจะตั้งกล้องแต่แรกก็ลำบากครับ เดี๋ยวจะล้มเอานะฮะ โอ้สุดยอดทุกคนสองแต้มนะครับ นี่ครับ พอเลย มันทุกคน นี่ปักไว้ตรงไหนวะ ตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ไม่ติด เขียดทุกคน เขียดแป๊บนึง ได้ครับ นี่ครับ ตอนนี้เขียดหายากครับ <laughs> ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกฮะ อันนี้ไม่ติดครับ ผมเดินดูตรงนี้ จะใส่เพิ่มครับ เหลืออีกสองคันครับ กู้ออกมาครับ ปูมันกินทุกคน เลยย้ายออกมาครับ หมายสวยครับ นี่ งั้นเดี๋ยวผมใส่เบ็ดแป๊บนึงทุกคน คน คันนี้ติดจริงครับ ไม่หลุดครับ ไอ้คันแรกตะกี้นี้หลุดนะฮะ นี่ โอ้ ตัวใหญ่ด้วยทุกคน โอ้ เปลี่ยนปุ๊บติดเลยครับ ถ้าใส่เหยื่อเขียดแต่ที่แรกน่าจะได้เป็นโลเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวขอดูเวลาฮะ ชิบหายแล้ว 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยว 10 นาทีต้องไปรับแฟนครับ โอเคทุกคน ใหญ่ๆครับ สุดยอดครับ ดูรอบสองครับ ดูรอบสอง นี่แหละ โอ้ ติดไหมน้อนี่ทุกคน จะหมานไหมน้อนี่ จะหมานไหม จะหมานไหม นี่ก็ใส่ทะลักไปแล้วครับ กุ้งมากินอีก <laughs> เขาเปลี่ยนเขาว่ากัน นี่ไม่ติดครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้าเจอปลาติดเบ็ด เดี๋ยว action ดีๆ จะถ่ายให้ดูอีกครับ นี่ขอเดินเผื่อเจอเขียดจะได้จับครับ นี่ได้มาสามตัว โลกว่าครับทุกคน สามตัวตะกี้ครับ เอ้า คันนี้เป็นไงฮะ โอ้โห มันกระซวกมาแน่เลย ไม่รู้อะไรกระซวกครับ มันปลาตีหรือว่า อันนี้ไม่ติดครับ ทุกคน ผมได้ยินเสียงปลาตีนะ ปลาดิ้นครับ โอ๊ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ครับ คันนี้ก็ไม่ใช่ครับ ปลาตีแถวๆ นี้ทุกคน ผิดหรือเปล่าเนาะ หรือตีกลางทุ่งนาครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ติด โอ้โหมาอีกแล้วครับ คันเดิมครับ โอ้โห ไอ้ช่อนทุกคน เชือกตึงเบ็ดตึงครับ โอ้โหเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บได้เรื่องเลยครับทุกคน ไปรับไปส่งไปรับเมียแค่ไม่ถึง20 นาทีครับ โอ้โหใหญ่แล้วทุกคนโอ้ดูดึงครับ ดูครับ โอ้ยช่วยกันหน่อย โอ้โห ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห คันที่แล้วที่ปลาตายที่ผูกติดกับเชือกครับ นี่ฮะ โอ้โหใหญ่มากทุกคน โอ้โหเลิกคิดเรื่องปลดเลยครับทุกคน กลืนเข้าไปเต็มที่เลยครับเบ็ดมันอ่อนนะฮะ เนี่ยดูคันเบ็ดครับ เรียวเล็กครับ ทุกคนครับความหมานมันยืนอีกแล้วครับดูครับโอ้โห ปลาอะไรฮะ ดึงขึ้นครับ โอ้ ไซส์ใหญ่แล้วคุณ5ตัวใหญ่ทุกตัวครับ รุ่นเดียวกันหมดเลยครับ โอ้โห ไซส์เฉียดแบบเหยียบเกิน โอ้โหจะพูดว่ายังไงดีเกิน5 ขีดอะไรแบบเนี้ยทุกตัวเลย โอ้ยหมานยังไงทุกคน ป๊าด ดู ดู ตัวแรกกับตัวที่สองครับ โอ้ยโจกนุย นี่ครับ ดูครับไอ้ที่หัวครับ เท่าเลยทุกคน ไอ้3ตัวที่อยู่เก็บไว้เก็บบ้านก็เท่านี้เลยฮะ ทุกคนครับแต้มที่6มาแล้วครับ ดูฮะไซส์ใหญ่แล้วครับทุกคน โอ้โห ผมเพิ่งย้ายเบ็ดมาตะกี้นี่ครับเมื่อรอบที่แล้วนี่เอง นี่ครับ ย้ายปุ๊บได้เรื่องนี้ครับทุกคน โอ้โห หมานี้ครับมีแต่ไซส์เดียวกันนะครับ นี่ครับ มีแต่ไซส์ประมาณ4 ขีด 5 ขีดเนี่ยฮะ โอ้อะไร <laughs> ผมอึ้งเลยเนี่ยทุกคนไม่มันหมานจังวะ สุดยอดเลยครับ โอ้โห โคตรหมานเลยทุกคน เรียบร้อยครับใส่เหยื่อเรียบร้อยฮะ นี่ แล้วก็นี่ ย้ายมาอีก3หลังครับ นี่ครับ ย้ายมาอีก3คัน เกี่ยวหมดแล้วยัง นี่ครับย้ายมาอีก3คันครับ ปลาไม่กินนะทุกคนเลยย้ายครับ มาลุ้นตอนเช้าว่าจะหมานไหม สุดยอดทุกคนย้ายปุ๊บได้เลย สวัสดี FC แล้วก็แม่บอปูทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้านี้ครับ ทักทายยามเช้า มากู้เบ็ดทุกคน คลิป กู้เบ็ดตอนเช้าถ้าผมพูดอะไรผิดไป ขออภัยนะครับเมื่อคืนผมแทบไม่ได้นอนเลย กลับบ้านไปก็ไปรบกับลูกชาย <laughs> สาวกลัวทั้งคืนเลยทั้งร้องกินนมทั้ง ตื่นมาเล่นนะครับนอนได้ไม่น่าจะถึง2 ชั่วโมงนะคุณ ออกจากเพลียจะงงๆนิดนึง นะครับ โอ้โหคันแรกก็ตีขึ้นข้างบนครับไม่ติดครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูกล้องหลังดีกว่าครับทุกคนเพราะว่า กล้องหน้า ไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยตีขึ้นมาข้างบน ไม่ติดครับ ดูก่อนครับทุกคนดูค่อยกู้ครับ กู้ทีเดียว เพราะว่ามันเป็นทาง อันนี้อยู่แล้ว นี่ก็ไม่ติดครับ ตรงนี้ผมกู้ออกไปหมดเลยนะ ไม่มีแววว่าจะได้ปลาครับ ยังไม่ได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ไม่ได้เลยได้ตรงนู้นเมื่อคืนเนี่ยที่เบ็ดงงๆโอ้โห ไอ้ชั่นโคตรโหดเลยทุกคนคืน เมื่อคืนนะครับเอาตรงนะทุกคน6 ตัวนะครับ ที่ได้เมื่อคืนนะ6 ตัวพี่พุกแกบอกว่าน่าประมาณ2 โลกว่าครับ ผมไม่มีเบ็ดโอ้โหต้นข้าวมันขยับครับเอางานเข้าครับทุกคน กล้องผมเมื่อคืนโทรศัพท์ตกน้ำครับ เอาโทรศัพท์ใส่ในกางเกง ลงไปจับเขียดแล้วมันเป็นหลุมครับ จมบุ๊บไปเลย เนี่ย ตอนนี้คือ ปุ่มปิดเครื่องใช้ไม่ได้นะครับดูเนี่ยตอนนี้คือ หน้าจอไม่ชัดนะทุกคนเอาแล้ว เฮ้ยโอ้ยแต้มแรกมาแล้วครับ ดูครับดูครับ โอ้โห ดูไอ้ชั่นครับ ดูเบ็ดฮะ โอ้เสียดายโทรศัพท์จอไม่ชัด โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหดึงทุกคน โอ้ดูไซส์ใหญ่อีกแล้วทุกคน โอ้โห ไซส์นี้แล้วครับโอ้เสียดายครับ จอโทรศัพท์ โอ้ยมันไม่ชัดเนาะมันเป็นเพราะอะไรวะ กล้องไม่ชัดครับโอ้แต่กันขนาดนี้ทุกคน โอ้โหเจ๋วครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ โอเคทุกคนขออภัยครับใช้กล้องหน้าครับ กล้องหลังใช้ไม่ได้ครับ ยิ่งเดินยิ่งเป็นฝ้าครับ ยิ่งเดินยิ่งไม่ชัดครับ ขออนุญาตเป็นนี่กันเนาะ กล้องหน้าแทนแล้วกัน อันนี้ไม่ติดครับ ทนดูหน้าผมก่อน <laughs> โทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรวะ อันนี้ ไม่ติด เฮ้ย ติดอีกแล้วทุกคน โอ้โห ดึงหนักอีกแล้ว ดึงหนักอีกแล้วครับ โอ้โห ตัวไซส์ขนาดไหนครับ โอ้ยอมยอมทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ แต้มที่สองครับ สนอมสนอมทุกคน แจ๋วแจ๋วครับ เรียบร้อยครับสองแต้มนะฮะโอ้โห สนอมนะ สนอมครับสนอม แจ๋วครับแจ๋วเฮ้ยคันนี้มีอาการอีกแล้วครับ โอ้ยไม่น่าติดครับทุกคน นี่ครับ มันก็จะโอ้ย โอ้ไม่ติดครับ นี่กินไม่หมด ไปทุกคนสองแต้มไปครับ โอ้เช้านี้ เมื่อคืนห้าเมื่อคืนหก ยามเพิ่งไปกี่คันได้สองแต้มมันแปดแล้วครับ ดูที่จะได้กี่แต้มฮะ โอ้เมื่อยเลยทุกคน <laughs> นี่ครับทุกคน นี่ โอ้อยู่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ แต้มที่สามครับทุกคน เห็นไหมน้อนี่ <laughs> โอ้ย ขออภัยทุกคน ผมดูแล้วกล้องหน้าน้ำเข้าครับ ขออภัยจริงทุกคนกล้องหน้าน้ำเข้าครับ ผมดูได้กินลึกด้วยครับโอ้โห โอเคครับ ปลดไม่ได้ครับทุกคน ปลดไม่ได้นะครับ กินลึกมากเลยเพราะว่าเบ็ดผมมันอ่อนนะเบ็ดผมอ่อนเวลาเขากลืนปากก็จะไม่ระแวงเขาจะกลืน เข้าเต็มปากเต็มท้องเลย เอาไปปลดที่บ้านครับ เซ็งเลยทุกคน <laughs> กล้องหน้าผมดูแล้วน้ำมันเข้าครับ <coughs> มันเลยเป็นฝ้า <coughs> โอ้สามแต้มแล้วทุกคน กินโคตรดีเลย หมายนี้ปลาดุมากนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดู <coughs> ขั้นแรกที่เคยได้เมื่อคืนครับ แต้มแรกที่ได้เมื่อคืน ทำไมเบ็ดเป็นอย่างนั้นนะ ที่บอกว่าเชือกตึงก็อะไรอยู่ เอาติดปลาทุกคน ติดปลา นี่ครับ โอ้ติดปลาหมอครับ โอ้ไซส์ใหญ่ทุกคน แสงไม่เข้าทุกคน อ่ะนี่ชัดสุดละแต้มที่สี่เป็นปลาหมอปลาหมอใหญ่ โอ้สุดยอดเลยครับทุกคน โคตรหมานเลย ดูมาลุ้นต่อครับทุกคน มาถึงไม้นี้ เฮ้ยโอ้โห แล้วแต่หัว แล้วแต่หัว เขาปูแดกมาแล้ว โอ้ยบ้าเอ้ยเหลือแต่หัวครับ ไปลุ้นต่อครับเหลือแต่หัว โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย มีอาการอีกทุกคน โอ้หลุดครับ โอ้คันนี้หลุดฮะ โอ้เสียดายครับคุณ โอ้ยหลุดครับ เสียดายครับ หลุดเฉยเลย นี่ไม่ติด นี่เบ็ดตรงไม่ติดครับ โอ้เมื่อ โอ้โหลืมไปเลยทุกคน โอ้โหทำไมโทรศัพท์ผมเป็นแบบนี้วะ action โคตรดีเลยวันเนี้ย โทรศัพท์กล้องหลังนั้นมาพังอีก ดูทุกคนเห็นไหม เนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ไหมนะฮะ นี่ครับ สุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวขออันนี้ก่อนมันจะยากกว่า ถ่ายกล้องหลังอีกแป๊บนึงนะครับ ทุกคนอยู่เว้ยทุกคนเป็นปลาช่อนครับ คนนี้ โอ้โห ไซส์ใหญ่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห มันเยอะยังวะ <laughs> เออมันใหญ่ยังวะ ได้อีกแล้วครับทุกคน โอ้โหสุดยอดครับ แต้มที่12ของคลิปนี้ครับแต้มที่6เฮ้ย เฮ้ย จำไม่ได้เดี๋ยวให้นับก่อนครับ 1 2 3 4 10 11 12ครับ แต้มที่12ของคืนนี้ครับของคลิปนี้ครับ มาแล้วครับโอ้โห โคตรหมาเลยเงิน ขออนุญาตเอาใส่ถุงครับไปดูต่อครับ ทุกคน ปลดไม่ได้ เรียบร้อยครับ ดูครับ โอ้โคตรหมานเลยทุกคน สุดยอดเลยอะ โอ้โหคันนี้ หลุดครับ ตีขึ้นบกเลยฮะ โอ้หลุดครับเสียดายครับ มาดูกันต่อครับ กบ อบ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  กบอบอบ กบอบอบ ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่เบ็ดเป็นแบบนี้ครับ จะก้มก็ไม่ก้ม โอ้หลุดครับ โอ้ดึงกับต้นข้าวครับ ไม่ติดครับไม่ติด นี่ครับทุกคนให้มาดูคันนี้ อยู่หรือเปล่าครับ ดูเบ็ดครับ โอ้เลยทุกคน อุ้ยอยู่ครับ ใหญ่แล้วทุกคน ไซส์จัมโบ้แล้วครับ โอ้โห ใหญ่แล้วฮะ ทุกคนนึกว่าไม่มีครับทุกคน เป็นหมายมาปักไว้ตอนเมื่อคืนครับเป็นการย้ายหมายครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ เก็บเบ็ดเก็บอะไรไปแล้วพอดีฝนตกนะครับฝนเริ่มตกเลยรีบกลับมาให้ดูผลงานเมื่อเช้าเมื่อคืนครับ ผลงานเมื่อคืนนี่ครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ใหญ่ๆนะครับนี่ครับ นี่โอ้ โอเคทุกคน โอเคก่อน โอเคครับทุกคน นี่ ปลา3 กิโลนะครับเดี๋ยวผมมีคนมารับซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้านะครับ ก็3 กิโล2 ขีดคิดกันละ3 โลครับ300ครับโลละ100โอเค เดี๋ยวไปส่งเขาก่อน <laughs> วุ่นวายดี โอเคครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องวันนี้ด้วยครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับฝนตกนะ ใหญ่ๆครับ สุดยอด